สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สวัสดีแฟนๆชาว YouTube และก็สบายดีไปยังพี่น้องทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยสุผู้สุคนเมิดสุหม่องสุบอนนะครับเด้อ มื้อนี้พบพ้อกับช่างโลดคือเก่าครับ มื้อนี้ช่างโลดพามาชม โคกหนองนาของช่างโลดเองเด้อพี่น้องเด้อ พิกัดกาอยู่บ้านโพนทองหมู่แปด ตำบลนาแต้อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครครับ สระกับเป็นสระน้อยๆหนึ่งดอกครับพี่น้อง อันสระอยู่นี่ อันนี้จ้างเพิ่นขุดหมื่นห้าครับ ปีกายนี่ ขุดก็ขุดบ่เข้าครับ เพิ่นว่าเพิ่นขุดบ่เข้าเพิ่นว่า เจอดินแข็งเพิ่นว่า เอ่อทราบผมแล้วว่ารถเราบ่แฮงครับ <laughs> ทั้งรถบ่แฮงแหน่ อ่าทั้งคนขุดก็ บ่ค่อยเก่งปานใดเนาะครับเนาะ ก็เลยได้บิดๆเบี้ยวๆแบบนี้แหละครับนี่ครับ มันสิบ่ตรงนะครับพี่น้อง นี่ครับ ทางนี้ก็ต่ำ เบิ่มกันหน่อย นี่ครับ <laughs> มันสิเป็นเบี้ยวๆแบบนี้นะครับบ่ซื่อ <laughs> โอ้ยแต่อยากหัว ทางนี้ก็ ปลูกกล้วยครับพี่น้อง ปลูกกล้วย โอ้ มื้อนี้ก็ได้ทำการ อ่าว่าจ้างรถแมคโครตัวใหญ่มาครับ ปรับแต่งที่นาครับพี่น้อง ทางนี้ก็ เอ็ดคันคูใหญ่แหน่จักหน่อย พื้นที่เดิมก่อนที่สิมาแต่งเป็นนานี่ก็ เป็นป่ายางเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อก็ได้ปลูกยางไว้ครับ ทั้งหมดก็สิบหกไร่ครับพี่น้อง อ่ารวมทั้งหมดสิบหกไร่ บัดนี้ ท่าพ่อท่าแม่เพิ่นก็ แบ่งให้เนาะครับเนาะ แบ่งให้ลูกสามคนด้วยกัน มีพี่ชายสังโรจน์ พี่ชายกกแล้วก็พี่ชายกลาง แล้วก็ผมส่วนผมอยู่ได้ริมนี่ครับ ได้ริมนี่ พี่ชายกลางกับผมเอง ได้ตัดต้นยางออกเมื่อปีที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตัดต้นยางออกอะ เอากล้วยมาปลูกใส่ บ่ได้ไถบ่ได้พรวนครับปลูกใส่เลย มันก็เลยบ่งามครับพี่น้อง บาดนี้ปีนี้ แก้ตัวใหม่ครับ เฮ็ดนาครับบาดนี้ <laughs> เออ นะครับทางนี้เพิ่นแต่งแล้วเรียบร้อย แต่งเป็นคันนา นี่ครับ หากยาง หากยางก็ ดอกมันแล้วล่ะ เราก็ได้ อืม โอ้นี่ต้นสะเดา โอ้แกนงามขนาดเลย ต้นสะเดาอันนี้มือแมคโครเพิ่นมาถือครับ อืม คันคูนี่ยังน้อยอยู่ครับ คันคูยังน้อยอยู่ บ่ใหญ่ปานใด อยากได้ใหญ่กว่านี้อยู่ นี่เพิ่นปรับแต่งให้เด้อครับ แต่งให้นี่ ให้นี่จะต่ำ ตะกี้มันจะเป็นสูงอยู่ทางนั้นครับ อันนี้เพิ่นปรับแต่งเกียร์ทางสูง มาทางต่ำให้ ได้การครับเราก็ได้โอ้ คนขับเพิ่นเอ็ดเป็นเอ็ดเก่งครับ เก่งเก่งเก่งเราก็ ทางนี้ก็ คูคะนาบักใหญ่เลย โอ้ คูคะนาใหญ่ๆ อืมนั่นนะครับ พื้นที่ของช่างโลดที่พ่อแม่เพิ่นแบ่งให้กะ ห้าไร่ครับ ห้าไร่ จะโละกล้วยโละหยังออกเป็นที่นาหมดครับบาดนี้ กล้วยก็สิเอามาใส่ อ่าคันคูนี่ครับ ปลูกข้าวไว้กินดีกว่าครับพี่น้อง ใครก็ถิ่มไว้ซื่อๆ อืม เนื่องจากว่า อ่านาแม่ใหญ่สอนกะ เหลือเนื้อที่ไร่เดียวครับพี่น้อง ขุดสระคือกันทางนั้นก็ได้ ตะกี้เหลือสองไร่ขุดสระไปไร่หนึ่ง ก็เหลือที่นาไร่เดียวครับ บ่พอกินครับพี่น้อง นาไร่หนึ่งบ่พอกินครับ นี่ครับ พื้นที่ถนน โอ้เราก็เอ็ดให้อย่างใหญ่เลยได้เราก็ได้ นะครับ พื้นที่ถนน ไปกลับรถอยู่สระหั่น ส่วนทางนี้ก็ ของพี่ชายสังโรจน์ครับ ของพี่ชายสังโรจน์เพิ่นแต่ง เพิ่นแต่งเมื่อต้นปีครับ แต่ง โอ้ ฝีมือคนขับแมคโครบ่คือกันเด้อครับเด้อ อันนี้อันนี้ยังเป็นอึกลึกอากลากอยู่ครับ ต่างกันครับกับคนที่มาแต่งหน้าให้ช่างโรจน์นี่นี่ครับ นี่เพิ่นปรับให้เรียบเลย โอ้ ได้การครับ เห็นไหมครับทางนี้ก็ อื้อหือ ทางนี้ยายแล้วก็ปลูกพริกปลูกมะเขือครับ คุณน่ะ พริกเรา มะเขือก็โอ้ต้นน้ำตาลอยู่ โอ้แมคโครตัวใหญ่เนี่ยแห้งดีขนาดครับ แห้งเหลือๆเลย อ่าตัว นี่ก็เป็นซุ้ม หากไม้หากยางครับ เป็นหากยาง ก็ทำการจูดออกครับพี่น้อง ใครอยู่แต่เพิ่นแห้งแล้ว จูดหากยางสองกองครับ อันนี้เป็นกิ่งก้านสาขา เป็นงาหน่อยงาขะแนง มีหากแน่ แต่ก็บ่หลาย โอ้แมคโครเพิ่นกะ เลิกงานแล้วครับ เลิกงานแล้วปูนเพิ่นไปจอดอยู่ปูนครับ อันนี้เป็นต้นมะข้อเด้อพี่น้องเด้อ ต้นมะข้อนี่ก็ตั้งแต่ สังโรดเกิดมาก็เห็นรถครับ เป็นหมากได้เราก็ได้ เป็นหมากอยู่ เป็นโลน โลนเต็มอยู่ยายป่ะ นี่ครับ เป็นหมาก ไม่หมากเดียว อืม อย่างสูงเลยเราก็ได้ อืมพริก กำลังงาม มีหมักพริกมะเขือ นี่มะเขือเหลือง หรือว่ามะเขือคืน เขือคืนแล้วก็ มะเขือขน หรือว่ามะเอิกครับ ต้นมะฮง โอ้ ทางนี้เป็นกะ ขุดล่องครับ โอ้ ขุดล่องอย่างงามเลย ของไส้ไก่เป็นว่า <laughs> ส่วนของช่างโรจน์บ่มีคลองครับ เป็นที่ราบล้วนๆเลย อืม พอดีครับต้นกล้วยสิย้ายมาปลูกใส่คูนี่ครับบาดนี้ โอ้ ทางงามแล้วกล้วยบาดนี้ จากปลูกอยู่หั่นดินมันแน่นครับ ดินบ่ได้ไถได้พรวนเนาะ ก็เลย ตามเนื้อผ้าครับ ครับ ก็บ่งาม กิ่งดิ่งอยู่ อ่าปลูกสิพอปีแล้วครับ ต้นพันธุ์ก็ได้มาจากพู้นล่ะ โคกหนองนาคุณป้าพิษพู้นล่ะครับ ต้นพันธุ์ เพิ่นให้ต้นพันธุ์มา ร้อยกว่านอครับ ปลูกสามแถว โอ้ บ่งามเราก็ได้ เนื่องจากว่าดินมันแน่นดินมันหัดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่งาม ครับบาดนี้ ย้ายมาปลูกใส่พี่ครับบาดนี้เอ้ย แต่สิงามคักล่ะครับบาดนี้ ฝนมาก่อนครับ ฝนมานี่ละ ได้ปลูกใส่แท้ครับ อืม มื้อนี้เพิ่นก็ขุดได้ สองสองล็อกครับ สองล็อกเพิ่นขุดตั้งแต่ อ่าบ่ายครับผมขุดตั้งแต่บ่ายโมง ฮอดหกโมงแลงมับเลยเราก็ได้ โอ้ ตอนเช้าเพิ่นก็ ขุดให้ของเฒ่าแม่ครับ ตอนเช้าเพิ่นขุดให้ ของเฒ่าแม่ กับของพี่ชายใหญ่ อยู่ทางข้างทางพุ่น รอบบ่ายเพิ่นก็จั่งมาขุดให้ของช่างโรจน์ อืม ได้การครับบาดนี้ เฮ็ดไร่ใส่นา คาดว่าบ่อึดข้าวแล้วครับปีนี้ อืม ปานคาดไว้ครับ คนขับเพิ่นฝีมือขนาดเดะครับ ปานคาดไว้เลย โอ้ ทางนั้นก็เป็นนา นาคือกัน ทางนั้นก็เป็นนาสองล็อกครับ ส่วนของช่างโรจน์ เป็นนาทั้งแถบเลย แปลงนั้นเป็นนาทั้งแถบเลยครับ แถบนั้นแม่นหมดเลย